เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สรุปกูตบเกียร์แม่งหรอกอีกูยิงร่อนๆอยู่กูเป็นมวย มวยเฮีย มวยโค้กกันดิกูไปได้อี โอ้ยเติมเนื้ออืมดีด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 อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย วันนี้เจ้าหนูมากะตูมกูแตกแล้วแล้วไอ้ซันจีมึงนี่หนักกว่ากูอีกโอ้
หน้าตาเต็มติ่มงี้ไม่เคยรอดเจ๊หรอก เจ๊จะบอกไว้ก่อน
ดิผมกาดแค้นนะ ทุกคนเคยคิดถึงวันเก่าๆบ้างไหมครับในวันที่ เอส ซงไอคิงเอเนลหรือไม่ว่าจะเป็นตัวต่างๆเช่นแชงหรือหนวดดำ แต่เราก็จะลืมอีกตัวหนึ่งไปไม่ได้นั่นคือสเน็กแมนครับ <laughs> กูเห็นตัวนี้กูขำขำ แท็กผมมันน้อยนะเพราะว่าสีเขียวผมน้อยมาก เออก็เหลี่ยมใส่เป็นอะไรวะโอ้ใส่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้กูใส่เป็นตัวซับไปไหมเนี่ย อ่ะมาผมได้ละเดี๋ยวต้องใส่เป็นคินเอมอนพวกก้าวปอกดาบแดงนะเออผมคิดว่าเนี่ยน่าช่วยได้เพราะว่าเทรดข้างล่างมันเนี่ย เห็นปะออฟมันก็ไม่ได้แย่เลยนะออฟมันกระจายกระจายอ่ะ แล้วก็มีชิ้นสมบัติฟื้นฟูเลือดอีกอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าดีนะ เออ เรามาดูทางฝั่งเอ็นกันบ้างนะใจเย็นใจเย็นจะจบแล้วจบแล้ว ก็นี่เหรียญก็ตามที่เห็นครับก็เป็นออฟที่กระจายกระจายไปนะเอาจริงผมอยากให้เน้นพลังชีวิต max ไปเลยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือก็ยัดป้องกันก็ได้ ก็ตามที่เห็นครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอในแรงเลยดีกว่าไป let's go จุจุจุโอ พีใหม่ก็มันเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหมเป็น โอ พี ใหม่ไหมแล้วดูเฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ย โอ้โหระบบจับคู่ส้นตีนมาครับ ดูครับ โอ้โหสุดแก่งเลยไอ้เหี้ยอือหือ โอ้โห อย่านะสัตว์กูได้คิดสรู้แล้วมึงรอกูปั้นก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูยิงหมดอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอกูเยี่ยวใส่สัตว์ไม่ต้องห่วง รอกูปั้นก่อน เอามาครับตาแรกของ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 แล้วของอาทิตย์ของเดือนเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เป้าหมายมึงนี่เดินตรงดิ่งนะไอ้สัตว์มึงอะไรมึงเนี่ย สายโลกก็ไม่ใช่มึงอะไรมันเนี่ยมึงหลอนมึงหลอนยามึงดมมึงดมเยอะไปเปล่าฮะ อีเวนี่ สรุปกูตบเกียร์แม่งหรอกมึงกูส้นตีนไอ้เด็กเกียร์นี่หึหึ อีกูยิงร่อนๆอยู่อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นมากันตรงนี้แล้วกันนะ ผมไม่ได้ใส่กันอย่างเดียวนะโอ้โหแล้วทีกูตายหมดเลยเหี้ย เออลงไปกันล่างไง โอเคไม่ต้องอือหือกลางโล่ หมอโก้ช่วยพี่ด้วยอืมอินไข่ อือ อุ้ย งอ ปึ๊บปึ๊บมันมาก่อนเพิงเออ นี่ยิงโง่ กูแอคเลยขอแอคนิดนึง ไหนขอแอคหน่อยเพื่อน นี่เต้จัดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคิสรุเหรอ เฮ้ยเอาเอาจริงผมผมไม่ได้ดู trailer trailer ที่อะไรมันเลยนะคิสรุเนี่ยผมไม่รู้เลยนะ แต่แต่ผมเคยไปลองเล่นอยู่มันก็เอ้า อย่างที่บอกมานะผมไม่ได้ดู trailer คิสรุหรืออะไรเลยนะผมไม่รู้เหี้ยอะไรเลยคือกูไม่รู้อะไรเลยกูไม่ได้โง่ๆเลยเนี่ยแม่เทรดตัวละครสองตัวนี้กูยังไม่ได้อ่านเลยกูไม่อ่านเหี้ยทั้งนั้นอ่ะเอ้า เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมผมเปลี่ยนตัวไงเป็น trick เป็น trick ผมรู้อยู่แล้วลูฟี่เล่นไม่ได้ แน่โป่ยเวนกูกลางโลเอ้าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งออกมา มาแล้วโอนิจังกูมาแล้วไปกันเถอะโอนิจังไปฆ่ามัน ยังโง่คุยละเอ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยอะไรมึงเอ้ยเอ้ย มึงยับเป็นมวยเลยสัตว์หึหึหึกูก็เป็นมวย มวยเหี้ยมวยโคกกันดิกูไปได้ไอ้เหี้ย กูไม่อยู่เลยเจ้ เฮ้ยโอ้ยเติมเนื้ออืมดีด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 ดูนะ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยก็ กู ตุบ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 อู้เตอเตอเตอตุบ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 อู้เตอเตอเตอกูไม่ไหวไอ้สัตว์อืมยังไงฮะนี่กาโอ้โห โอ้โห กูตายกี่รอบไปเลยเหี้ย คุยกูใช้ไม่ไหวเลยสัตว์ ยังไงกูต้องกดคิดรู้มาในเวท เวเวลเจ็ดสิบไปเฉยไอ้สัตว์กูให้กูให้ไปก่อนก็ขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วยนะเออตอนนี้ แต่ถามผมสนุกไหมกูก็ไม่อะคือถ้ากูสนใจเนี่ยกูคงไม่หยิบมาตั้งแต่แรกหรอกคือกูจะเล่นทำไมอ่ะก็กูชอบอ่ะ กูชอบอ่ะเหมือนมึงชอบเยอะมึงชอบไหมนะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเฮ้ยทำไมเพลงเพลงมันตายเลยวะ เฮ้ยไอ้วันพี่กูติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูเล่นเกมแล้วกูฟังเพลงมันด้วยนะ เฮ้ยมึงจะพากูติดลิขสิทธิ์ด้วยเหรอ แม่ทีมเราโอ้โห ว่าทีมทีมเราหนักอยู่นะ <laughs> หนักอยู่นะหนักที่กูเลยสัตว์ ไปครับ เราแต่เรากลัวที่ไหนอะฮะ เรากลัวที่ไหน เราอย่าไปกลัวครับมันเล่นเกมน่ะเราอย่าไปกลัวกลัวตรงกลัวตายอะไรมัน คือเรามีต้อง อมตะเออพวกนี้ดีกว่าคือกูไม่ตายไง กูเกิดมาเรื่อยๆกูอย่าไปกลัว นี่อย่างเหี้ยโง่เนี่ยอย่าไปกลัวมันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อยทีเดียวแตกแหละ วันนี้จะเอามากันตูม ตูม <laughs> กูในตูมไอ้สัตว์ ไปเถอะมาโก้ เออติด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  เออผมกำลังมองว่าจะไปตรงไหนอีที่พวกนี้แม่งก็สับประหลาดทางเราโซโล่ถอยหลังมาได้นะเพื่อนโอ้โห ใครมันเตะวะ ยิงกูกำลังจะยิงได้ละอืมอืมอืมกูมีแค่นี้แหละกูมีแค่นี้เพื่อนกูช่วยได้แค่นี้โซโล่กับมันเพื่อนกูช่วยสุดชีวิตละ เฮ้ยคุยเอ้ยนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ยข้างบนเนี่ยโอ้ยสัตว์วันลมญาติเลยเนี่ยหึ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 กูเผาหน้าเผาหน้าโอ้โอ้โห มันกี่ตัวเนี่ย กูไม่อยู่เลยสัตว์ เพื่อนกูแตกแล้วแล้วไอ้ซันจีมึงนี่หนักกว่ากูอีกโอ้ ก็มาครับ ก็เกิดมาเรื่อยๆนะผมว่าผมอมตะไงกูอมตะแล้วชิบหายกูมากลางดงนี้ เอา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 หายไปไหนวะเออ มันหายไปไหนอะเมื่อกี้กูเห็นคิดรู้ไหมอะ โอ้ยสัตว์ส่งเป็นแสงยิง อือหือโอ้ย ใจเย็น ใจเย็นไหม กูแค่เดินทักทายเฉยเยี่ยมึงปาดกู ติดตัดเลือดด้วยนะเยี่ยมึงอย่างโกงไอ้สัส มึงกำลังแกกูเกินไป อยู่ตรงกันตอนนี้ ใครมาวะอันแน่กูทันกูรู้ทันกูรู้กลิ่นนี่โง่ เล่นไปเล่นมากูว่ากูเริ่มท้อแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย กูตายกี่ตัว รับไป กางเขนเพลิง เฮ้ยแมจิเชียนเลด Fire Hurricane เออเออเออ เออ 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 ใช้ ใช้เสียงมากขึ้นเลย เฮ้ยซันจินายเกลียดอะไรเลยเพื่อน I hate you อ่ะแต่เรา I love you มามานี่มา มาซันจิมาใกล้มาเดี๋ยวพี่รูปให้ เข้าใจป่ะเฮ้ยไม่ต้องกลัว เจชอบ อืมหน้าตาหล่ออย่างนี้โอ้โหบุหรี่อย่างนี้จะไปเจ๊เลยดอกเงี้ย หน้าตาเต็มติ่มอย่างนี้ไม่เคยรอดเจ๊หรอกเจ๊จะบอกไว้ก่อน จุจุอืมอันนั้นโอ้โหเพลงแม่งเพลงแม่งมันจัดเฮ้ย YouTube มึงอย่าติดลิขสิทธิ์กูนะ ในเกมนะเฮ้ยกูก็ติดลิขสิทธิ์ไม่แน่ไอ้เวน อย่านะไอ้สัตว์คุยมันเลยดีๆโอ้บอล บอลจังบอลนี่ร่างเร็วนี่หว่ามึงอ่ะ กูตบให้หายเร็วเลยมึงอ่ะ เอามาครับโอ้โหรอโคตรนานนี่เฮียดูดิไอ้นั่นโกรธเลย คิดโกรธคิดจะโกรธไปเลยเพื่อนอย่าคิดมากเอออย่าคิดมาก นะแล้วก็การธงไว้ก่อน
ไอ้รอยืนทำเหี้ยเนี่ย มึงยืนรอ warp เหรอมันถึงเนี่ยระยะนั้นนะ ถึงเออ โอ้โห warp ไกลเนี่ย เฮ้ยมันไกลขนาดนี้เชียว ครับเดี๋ยวเราไปกันตรงล่างนะวันนี้กูกูเล่นมาเพิ่งได้คิวเดียวมึงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราไปสายโลกนะอะไรเฮ้ยอืมเอาเอาไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยใจเย็นดิ มึงหนีไหมมึงหนีมาเหรอหืมหืมอ้าวไอคีหมดมึงเสร็จกูเสร็จกู Hot Fire เฮอริเคนลิ้นพัน หมัดมังกรเพลิงหมัดมังกรเพลิงหมัดมังกรเพลิง เอ้ยอืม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 หมัดอาคีอืออือ อือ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 ไม่จะถือชิบหายเลย
เฮ้ยไม่ใช่ตัวเล็ด Hot Fire Hurricane เอออุ้ย อุ้ยมึงไม่ตายเหรอมึงไม่ตายเหรอ มึงมึงไม่ตายเหรออ๋อ อุ้ยโคตรแรงนะดูดิจากเรื่องมันเต็มเต็มอ่ะเฮ้ยบอนนี่มันเกะกะมันต้องช่วยกูได้ปะ ไปไกลตีนไหม อ่ะกูช่วยมึงหน่อยก็ได้อ่ะ <laughs> นี่โอ้ยคิวกู <laughs> คิวที่สองกูกู ว้าวโง่ โอ้ย ครับขึ้นบนนี้ว่ะ คือกูมีผลงานแล้ววันเนี้ยกูไม่เสียใจแล้วมึงมึงอะไรเนี่ยฮะ มาทำเฮียธงกูนี่ธงกู อืม Hot Fire Hurricane ตูมอุ้ย อุ้ยอุ้ยนี่ไม่ใช่สกิดดิ <laughs> ตีไม่เข้า เฮ้ยอะไรอะไรหลังวะ อ๋อ อ๋อเดี๋ยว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 อ๋อมึงยังไงนะเอา มึงจะขึ้นใช่ไหมเอาไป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 กูส่งกูส่ง เฮ้ยกูสวยบ้าน โอเคยี่ส่งไป กันตรงนี้ดีกว่าเอ้ย อยู่นิ่งเพื่อนสวย สวยกับเฮียมันตัดเลือดกู ต้องเจอกางเขนเพลิงแมจิเชียนตัวเลส ตูมตูมสกิดมากไอ้สัตว์ มาทางกูไปไปตามมันดิไปตามมันไปตามมันเฮ้ยมองไม่เห็น เฮ้ยโอ้โห ตีเขาเท่าไหร่เจ็ดร้อย โอ้โห โอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห เย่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 在西天西海七美天，那里古里海里天，那库鲁苏鲁塞鲁塞在白乌，啊，七塞里克内尼，那里那里海那，สัตว์กูสารร้องเพลง ไม่ดีเลยเมื่อกี้ อุ้ยแต่ว่าเอาจริงเมื่อกี้จังหวะนี้เมื่อกี้ผมพลาดนะถ้าผมผมโดดลงมาเลยเนี่ยน่าน่าจะชนะแล้วขอโทษแล้วกันมันพลาดไปแล้วอะ แล้วทีมเรานี่คนไทยทั้งนั้นเลยมั้ยเนี่ยโดยเฉพาะมึงเลยโจทาโร่ไอ้สัตว์ กูก็เคยตั้งไม่ใช่อะไรเหี้ย
やれやれだぜ。
เอาไปดูสกอร์สักหน่อยนะ เป็นไงครับที่สองโอ้โห เล่นจนได้โล่อะเป็นไงล่ะโอ้โห ใครมันจะทำได้เหมือนผม เล่นใน rank แล้วแบบได้โล่อะไอ้เหี้ยเล่นตัวระดับเนี้ยก็ต้องคิดดูนะนะแชงนะนะ <laughs> ก็เป็นไงบ้างครับคลิปในวันนี้ก็สนุกกันไหมเออคิดว่าการมาเล่นเนี้ยคิดว่ามันทำให้นึกถึงตัวเก่าที่เราเราเคยเล่นนะ เอาทุกคนเคยเล่นเลยผมว่าทุกคนต้องเคยเล่น Snake Man ถ้าคุณเป็นยุคที่แบบว่าหนวดดำกับแชงมาเนี่ย Snake Man คุณต้องเคยจับแน่นอนนะเออ ผมก็คิดถึงเลยยุคนั้นอ่ะอืม วันนี้ก็มาล้ำล้ำลึกนะเออ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรละไปเลยจ้ะบ๊ายบายเจ๊บูเจ๊บู